ตัวละครอย่างไวเปอร์เนี่ยเคยมีข้อมูลหลุดออกมานะผมว่ามันจะมานั่นเองนะฮะซึ่งเท่าที่ผมคิดเนี่ยมันไม่น่าจะมาเป็นตัว step หรือว่ามาเป็นตัว legend นะผมเพราะว่าตัวละครอย่างไวเปอร์เนี่ยเป็นตัวละครเดียวนะผมที่อยู่ในภาคเกาะท้องฟ้านะที่มีข้อมูลหลุดออกมานั่นเองนะผมซึ่งสมมุติถ้ามันมาเป็นตัว legend จริงๆเนี่ยมันจะมาคู่กับตัวอะไรได้บ้างนะในภาคเกาะท้องฟ้านะครับผมก็คงไม่มีตัวอื่นที่เด่นๆไปนอกจากเอเนลแล้วนะผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเอเนลก็มาได้สองร่างแล้วนะผมมีสองร่างแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ในอนิเมะเนี่ยเอเนลก็คือไม่โผล่มาเลยนะผมโผล่มาแต่อ่า side story ในมังงะนั่นเองนะผมก็ต้องรอในอนิเมะโผล่มาก่อนนะผมซึ่งน่าจะอีกนานเลยไม่รู้จะโผล่มาอีกจริงๆหรือเปล่านะฮะก็ผมก็เลยคิดว่าไอ้ไวเปอร์เนี่ยมันอาจจะมาเป็นตัวโคล่าตัวใหม่ของปีหน้าก็เป็นไปได้นะฮะก็ดูจาก spoil ภาพหลุดออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยไวเปอร์เนี่ยมันมาอ่าเขาเขียนพิมพ์ไว้คู่กับจินเบนั่นเองนะฮะซึ่งจินเบ time skip เนี่ยไม่แน่ใจว่าอาจจะมาคู่กับไวเปอร์อันนี้ก็เป็นไปได้นะผมอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าไวเปอร์มาคู่กับจินเบเนี่ยผมว่ามันอาจจะมาเป็นตัว legend นะครับผมแต่ผมอวยให้มันมาเป็นตัวโคล่ามากกว่านะผมถ้าใครยังจำได้นะผมข้อมูลหลุดเกี่ยวกับยามาโตะกับหนวดดำร่างใหม่เนี่ยมันมีข้อมูลหลุดเกี่ยวกับด่านใหม่มาด้วยนะผมนั่นก็คือด่านเกาะท้องฟ้านั่นเองนะหรือว่า Sky Island นั่นเองนะครับผมผมว่ามันถ้าไวเปอร์มาเป็นตัว step ธรรมดาแล้วมีด่านใหม่มาด้วยเนี่ยผมว่ามันจะกระจอกไปหน่อยนะผมผมว่ามันมีอยู่สองอย่างนะก็คือมันอาจจะมาเป็นตัว legend นะผมแล้วมาพร้อมด่านใหม่นะหรือไม่ก็มาเป็นตัวโคล่าตัวใหม่แล้วก็มาพร้อมด่านใหม่นั่นเองนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าจะมาเป็นตัวโคล่าจริงๆไหมนะหรือว่าจะมาเป็นตัว step กระจอกกระจอกนะหรือว่าจะมาเป็นตัว legend นั่นเองนะครับผมโอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงฮะว่าไวเปอร์เนี่ยมันจะมาเป็นโคล่าจริงไหมนะผมหรือว่าจะมาเป็นตัวไหนหรือว่ามาเป็นสายไหนก็ลองเดากันได้เลยนะผมคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ